ไฟเบรกเกอร์ขึ้นแล้วครับ ไฟกระพริบกระพริบกระพริบ หน้าจอก็ไม่ขึ้นครับ ตัวหยอดแบงค์ ไฟกระพริบแบบนี้ครับ เป็นไรเนาะครับ
ท่านผู้ชมครับก็ เราก็จะ เอา สายเข้าแล้วนะสายเข้ากับแผงนะ
ครับก็ทำการซ่อมแผงวงจรนะครับ โดย อาจารย์ช่างผู้ชำนาญงานนะครับ
สายเข้าจาก supply นะครับ
แล้วก็ส่งมานะครับมาประกอบนะครับ
supply บวกลบครับมาเข้าตรงนี้ครับ เข้ากับตัวแผงวงจรครับ พยายามขันแน่นๆครับ เดี๋ยวค่อยขันย้ำนะครับ เอาให้แน่นนะครับ ก็ถ้าเราจำไม่ได้ครับต้องถ่ายรูปไว้ครับ หรือก็มาร์กสายไว้นะครับแต่ผมไปดูตามที่ผมถ่ายโทรศัพท์ไว้แล้ว ภาพก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับต้อง <laughs> ขอไปด้วยนะครับ ทำงานคนเดียวครับ เดี๋ยวผมต้องกลับมาถ่ายย้ำอีกไอ้ขันย้ำอีกทีนะครับท่านผู้ชม ต้องให้มันแน่นนะครับ กับตัวแผงวงจร แน่นที่สุดครับ อันนี้เขาเดินสายไว้แล้วนะครับ ตัวแจ็คพวกนี้ เราก็ตามระดับสายเลยครับ ดูหัว แจ็คตัวนี้ก็เสียบเข้าเลยนะครับ เขาเลี้ยงสายไปแล้วนะครับ เลี้ยงสายไปแล้ว เดี๋ยวกลับไปดูโทรศัพท์นะครับ เสียบแล้วก็เช็คความชัวร์นะครับ ไปดูภาพที่เราถ่ายกับโทรศัพท์นะครับ ทำงานยากนิดหนึ่งครับ เพราะว่า <laughs> จับโทรศัพท์ด้วยหามุมถ่าย ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ สั่นบ้างนะครับ ท่านผู้ชม โอเคครับ ตรวจสอบนะครับ ความแน่นนะครับ อีกทีนะครับ แน่นหรือเปล่า เดี๋ยวค่อย ไล่ขันอีกทีครับ เดี๋ยวค่อยไล่ขันอีกที นะครับ พร้อมกับตัว supply ด้วยนะครับ ตัวฝั่งนี้นะครับ เสียบแจ็คฝั่งนี้ครับ ตัวใหญ่ เดี๋ยวต้องกลับไปดูอีกทีนะครับกับรูปนะครับว่าถ่ายว่าใส่ถูกหรือเปล่าครับตัวนี้กับตัวนี้ครับ ครับผมท่านผู้ชมก็ทำการต่อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเบรกเกอร์ขึ้นครับ ดูกันครับ เสียงขยับ ตัวแบงครับ ดูหน้าจอด้านหน้าครับ
ตู้น้ำมันหยอดเหรียญยินดีให้บริการค่ะ
สถานะนะครับ หน้าจอนะครับ ขึ้นปกติครับ โชดน้ำมัน ดู ตัว เสียงเตือนนะครับ เมื่อเปิดฝานะครับ ดัง ตัวเลขครับ ขึ้นปกตินะครับ ถ้ามองในจอมันกระพริบนะครับ แต่ว่า ดูในภาพนี่นิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เติมได้ปกตินะครับ ได้สถานะไฟ สถานะจอสถานะจำนวนเงินจำนวนลิตร ไฟ ปกติ